จัดจัดจริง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  แต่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  หนึ่งตึงตึงเอะตึงตึงอู้ยเด้ง ดูมาลำซิง เด้งเอโอเค ตึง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  เด้งเด้งเด้งดึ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 ง ดูมาเป็นน้ำเส้นจัง เด้งเด้งเด้ง เอวลั่นปัดลั่นปัด เอ้า ปัดลั่นปัดลั่นปัด มันลั่น เสียงดัง ปัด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  ปัด ปัดปัด ปัด ปัดปัด ปัดเอ้ย โอ้ยมันเก่ง แม่แม่หลงอะไรลูกอ่ะ เออ เออปัด เอวลั่น เออโอเคเขาจะร้องต่ออยู่ค่ะ เราจะ battle กันนะ แม่กับลูกจะ battle กันนะคะ มามา ปัดลั่นปัดเอ้าเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่นเด้งเด้งเด้ง ปัดปัดลั่นปัด เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด ปัดนั่นละนั่นละ ปัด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  โอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งจอยขวัญเนี่ยล่ะ เฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอ้า เฮ็ดก็ยังมาเต้นใจกล่องนี่เด้ นี่มามาเต้นมาเบิ่งนี่นี่ อืมยังไง ตึงดื้อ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  เจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ด ตึมตึมเอวก็คืออยากบรรเลง ตึมตึม แล้ว นี่ นี่ สู่เขาลูก ลูกมาล่ำสิ่งสู่เขา ใจคือกันจักว่าแอว เป็น เด้งอย่างเดียวลูกคอย ย้อนควายต่ำ อ้าวสู่เขาลูก ปัด ปัด เฮ้ย เด้ง นั่นแหละ อือ อือ ปัดปัด ปัดปัดปัด ปัด มันน่ะ ปัด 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 ยังมาสู่โอ้ยังมาแพ้ อู้ไหลสดเต้นติลูก คุณน่ะเด้งโอ้เด้งเอาเด้งอุ้ย แบตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกไหม อ่านคอมเมนต์เหรอคะ เด้งเด้ง มาอะไรต้องมาแล้วนาริตะ หยุดนะเธอจะไปปิดไลฟ์สดฉันนะ นี่เธอ นี่เราจะ battle กันเราจะ battle กัน นี่ เต้นที่ละลูกเอาลูกขึ้นเลยเนอะ เมื่อย มานะ ปัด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  โอ้ยหนึ่งขวบจริงบ่เนี่ยว่าซั่นอ๋ออ๋ออ๋อมันเศร้าลันปัดไอ้ลูกมั้ง เออนี่เด้ เฮ็ดชึด ชึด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  ดาวติ๊กต็อกคนใหม่แห่งวงการได้นี่ว่าซั่น เอาหนูไปกดทำไมล่ะลูกโอ้เจ้าของไปกดเอาเองเนาะ หนูก็อย่ากดติล่ะแม่กดให้เบิ่งซื่อๆนี่เห็นบ่นี่หนูก็เต้นตามบัดนี้เอาเต้น แล้วเธอก็โยนมาให้แม่สิ เออ ทำไมเธอไม่ร้องล่ะ เพลงมา เฮ็ด เฮ็ด นี่พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง หน้าบ้านเขากำลัง นี่ ฝุ่น เพิ่นเพื่อกันอยู่ทางนอกฝุ่นพี่น้องโอ้บ่เห็นมันมีมุงลวดอ่านตอนไหน นั่นไงอยู่หน้าบ้านโน่น นี่ เนี่ย เพิ่นกำลังฉ่ำ ไปไหนลูกไปไหนไปไหน อ่ะแอลลั่นปัดอ่ะแอลลั่นปัดทีละอ่ะอ่ะมามาแม่พาปัดอีกมาโอ้ยคนเก่งเดี๋ยววะลูก เก่งเดี๋ยวลูกอย่างนี้มาอะไรต้องมาแล้วล่ะใช่ไหมคะ อ่ะอะไรอะไรแม่ทำให้ เอวลั่นปัดลั่นเอาเพลงใหม่ดีกว่าเนาะอ่ะอ่ะแม่ใส่ล่างถวยบ่ จะจะจึงเจอจะจึงจะจึงเจอจะจึง อ่ะโชว์เลยค่ะลุกขึ้นเลยหนึ่งสองสาม ชัดชัดชัดจึง ตึงตะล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 ึงเด้งอย่างเดียวลูกข่อยเด้งอย่างเดียว ลูกข่อยเด้งอย่างเดียวนั่นละลูกอืม นี่ ฮึดน่ะ ฮึดชึดชึดชึดนั่น นี่นี่เด้งอย่างเดียวลูกมาล่ำสิ่งเด้งเข้าไปลูกเออ นั่น คือใส่ใบอื่นซะก่อน จัดจัดจึงจัดจัดจึงจัดเออนั่นล่ะลูก อืม โอ้ย มาลงก็ว่าอะไรเนี่ย พี่เอาที่ละลูกข่อยที่ละ คือสิเก่งข้างนอกลูกนี่เนาะนี่สิส่งไปเรียนเต้นเด้อนี่เด้อใหญ่ขึ้นมานี่ แม่สิให้เต้นเด้อ หนูชอบเต้นอ้าว <laughs> สู้ไหมคะสู้สู้ลุกขึ้นสู้หนึ่งนี่ ฟอนน้ำเนี่ยฟอนน้ำ เออนั่นแหละฟอนน้ำอืมอืม ฟอนน้ำแน่ เออไม่ใช่สีเด้งเว้ย นั่นนั่นเด้ง นั่นโอ้ยลูกหมอลำ ว่าต้องสืบใหญ่ขึ้นมานี่ กระโดดดาวเก้าสั้น